ท่านผู้ชมเราก็จะเห็นการเดินของคุณพ่อนะครับ ในการก้าวขาแต่ละก้าวนะครับ ว่าเป็นยังไงเราก็จะมีผู้ช่วยลักษณะอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็จะมารู้เรื่องของแฟนคลับอีกท่านหนึ่งนะท่านผู้ชม และก็อยู่ไกลพอสมควรอยู่ไกลที่ไหน จังหวัดอุบลท่านผู้ชม เดินทางมาหาโจโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับ แต่ก็เป็นบุคคลที่เก่งมากๆท่านผู้ชม แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดี เป็นคนป่วยที่อารมณ์ดีมากๆ เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลไปถึงร่างกายและก็จิตใจทำให้คุณพ่อลันนะครับ คุณพ่อลันที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลเนี่ย ซึ่งได้มาเยี่ยมโจนะครับ คุณพ่อลันเนี่ยมีโรคต่างๆมากมาย ศูนย์รวมโรคท่านผู้ชมอ่าคุณพ่อว่าอย่างนั้น ทีนี้นะครับเรามาพูดกันก่อนว่า คุณพ่อลันเนี่ยเขาเป็นอะไรกันบ้าง เบาหวาน ความดัน ไขมัน โรคไตและก็เส้นเลือดตีบท่านผู้ชม เป็นอะไรที่ภัยเงียบแล้วก็เป็นภัยคุกคามที่ ง่ายๆเลยนะครับ มาจากพฤติกรรมการกิน พฤติกรรมการกินยังไงท่านผู้ชม ก็คือลาบก้อยโอ้พวกเนื้อสัตว์เนี้ยนะครับ เนื้อสัตว์ใหญ่อย่างเช่นวัวควายหมูหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ พวกนี้จะมีไขมันที่สูงมากท่านผู้ชม แล้วก็เป็นไขมันที่อิ่มตัวแล้วก็ไม่อิ่มตัวเนี่ยมันจะอยู่เกาะก็อยู่อยู่ตามหลอดเลือดของเราเนี่ยมากมาย เพราะฉะนั้นคุณพ่อเนี่ยคอยดูนะครับว่าคุณพ่อเนี่ยเขาทานอะไรไปบ้าง โจก็จะมาแจงกันนะครับว่าจริงๆแล้วคุณพ่อเนี่ยที่เป็นเส้นเลือดตีบนะครับอ่าเส้นเลือดอ่าสมองอุดตันเนี่ยไขมันอุดตันเนี่ย เกิดจากพฤติกรรมการกินมาตั้งแต่นมนานแล้วท่านผู้ชม แล้วก็มีพฤติกรรมเดิมๆก็คือกินเนื้อวัวเนื้อสัตว์ เห็นบอกว่ากินกินลาบวัวนะประจำเลย เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเส้นเลือดตีบของคุณพ่อลันเนี่ยที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลเนี่ยโจก็จะมีคลิปเล็กๆให้นะครับว่าเป็นยังไงคือก่อนกินชาหินฟ้าแลบ สำหรับวันนี้นะครับที่โจลงคลิปนี่คือก่อนกินชาหินฟ้าแลบ นะครับ ประมาณอีกสักหนึ่งเดือนท่านผู้ชมประมาณสัก วันที่สิบเจ็ด สิบแปดนะครับอาจเดือนเดือนพฤษภาเนี่ยโจจะต้องติดตามผลนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ การเดินของคุณพ่อเป็นอย่างไร และการใช้ชีวิตเป็นอย่างไรโจก็จะมาบอกกันนะครับว่าเป็นอย่างไรต่อในตอนต่อไป แต่วันนี้เป็นการสัมภาษณ์คือก่อนกินชาหินฟ้าแลบท่านผู้ชม และก็เป็นชาที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นก็คือ ขับลดไขมัน ลดน้ำตาลในเลือด เป็นอะไรที่หลายๆคนแบบว่าทำงานอยู่เฉยๆหรือเดินไปเดินมาอยู่เฉยๆนะก็คืออ่าเป็น เส้นเลือดตีบเลยคือเข้าโรงพยาบาลคือไม่รู้เรื่องนะครับ ไขมันมากมายแต่จริงๆแล้วเรื่องของคุณพ่อเนี่ยได้เข้าโรงพยาบาลนะครับก็หมอก็บอกว่าเป็นเส้นเลือดตีบนะครับ มาจากพฤติกรรมการกินอยู่แล้วท่านผู้ชมวันนี้โจก็มาขยายความว่าคุณพ่อเนี่ยนอนติดเตียงนะครับนอนติดเตียงอยู่อ่าอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่กี่วันนะครับประมาณสามวันสี่วันนะครับแล้วก็มาอยู่ที่บ้านประมาณสักสองอาทิตย์คุณพ่อก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมหลังจากที่หนึ่งหนึ่งปีผ่านไปนะครับหนึ่งปีกว่าๆผ่านไปแล้วเกิดอะไรขึ้นก็คือยังไม่ได้คืบหน้าเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าคุณพ่อพูดได้แขนยกทั้งสองข้างได้นะครับขาเนี่ยนั่งอยู่บนวินแชร์เนี่ยยกขึ้นได้นะครับหรือนั่งอยู่เก้าอี้เนี่ยยกขึ้นได้แต่นะครับเวลาก้มก็มันตึงที่หลังท่านผู้ชมมาหาตรงกล้ามเนื้อก้นกบนะครับตรงตรงแถวบริเวณ สะโพกของเรานะครับมาหาขาขาของคุณพ่อจะเดินเป็นอย่างไรเราติดตามชมคลิปกันเลยนะครับผม นะครับว่าถ้านะครับพ่อคุณพ่อมีโรคของโรคของเบาหวานด้วยนะครับเอาละเราจะไปฟังคลิปของคุณพ่อไปด้วยกันประมาณสี่ สี่นาทีกว่าๆเกือบห้านาทีท่านผู้ชมติดตามชมเลยครับ สวัสดีครับผมโจฮักนะสารคามนะครับวันนี้
สวัสดีครับ
คุณพ่อนะครับคุณพ่อ ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่จังหวัดอุบลนะครับได้มาเยี่ยมโจถึงมหาสารคามเลยโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะท่านผู้ชมเก่งมากๆทีนี้ผมก็จะถามคุณพ่อว่าคุณพ่อเขาเป็นอะไรบ้างยังไงเราก็ต้องมาสอบถามกันนะท่านผู้ชมคุณพ่อชื่ออะไรครับ
คือคุณพ่อลั่นสารวิทย์ครับ
คุณพ่อลันสารวิทย์
ครับ
อ่าอยู่อำเภออะไรครับ
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับ
เห็นไหมท่านผู้ชมอยู่ถึงจังหวัดอุบลทีนี้คุณพ่อครับคุณพ่อเป็นอะไรครับผม
โอ้ยศูนย์รวมโรคเลยครับ <laughs> พูดตรงๆว่าศูนย์รวมโรคกันแหละ
<laughs> เบาหวาน
เบาหวานความดัน ไขมัน
ไขมันเส้นเลือดตีบ
เส้นเลือดตีบโรคเกาต์
โรคไต
โรคไตก็ ก็มีส่วนครับ
ไตอ่าไตก็มีส่วนโอเคคุณพ่อคุณพ่อเป็นอ่าโรคเส้นเลือดตีบเนี่ยเป็นมานานหรือยังครับ
เป็นมาได้ปีกว่าๆนะครับ
นอนติดเตียงนานไหม
นอนติดเตียงสองอาทิตย์ครับ
นอนติดเตียงสองอาทิตย์แล้วทีนี้อ่าเป็นเป็นมาไปมามานี่อ่าคุณพ่อ คุณพ่อนอนนอนอยู่ที่โรงพยาบาลกี่กี่อาทิตย์นะสองอาทิตย์
ไม่อยู่นอนอยู่โรงพยาบาลสามวันครับ
นอนอยู่โรงพยาบาลสามวันนะท่านผู้ชม
มานอนอยู่บ้านสองอาทิตย์
อ๋อนอนอยู่บ้านสองอาทิตย์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อกินยาโรงพยาบาลด้วย
กินยาโรงพยาบาลด้วยครับ
เป็นยาอะไรครับยาอะไร
ยาที่หมอเขาจัดให้แหละครับ
สลายริ่มเลือดสลายไขมันพวกเนี้ยเนาะ
สลายริ่มเลือดยาสลายไขมันแหละ
แม่นแม่น
โอเค แล้วทีนี้อ่าคุณพ่อไปเจอผมที่ไหนเนี่ยถึงมาหาเนี่ย
เจออยู่ ยูทูบ ครับ
YouTube อ่าเห็นโจฮักนะสารคามเนาะ
ครับ
นึกยังไงว่าเอ๊ะยังไงสมุนไพรตัวนี้มันเป็นยังไง
นึกว่ายาอะไรจะพิเศษจะเลยมา
<laughs> อ๋อ
พูดตามตรง
อ๋ออ่าช่วงขณะที่พูดเนี่ยคุณพ่ออารมณ์ดีมากแต่นะครับคือจริงๆแล้วอ่าโจโจได้ดูการเดินของคุณพ่ออ่าก่อนหน้านั้นที่ที่ที่มาหากันเมื่อสักพักเนี่ยท่านผู้ชมคุณพ่อเขาจะมีปัญหาเรื่องของอ่าอ่าเส้นเลือดตีบนะครับทีนี้คุณพ่อผมผมอยากอ่าทดสอบคุณพ่อว่า คุณพ่อไอ้นิ้วมือมือทั้งสองข้างนี่คุณพ่อกำให้ดูดิ
โอ้ย กำ
กำได้แบได้
กำได้แต่ได้ครับ
แบได้อันยกยกเลยครับยก
ยกก็ได้แค่นี้นะ
ยก ยกได้แค่นี้ยกสูงกว่านั้นไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยครับมันตึงไปหมด
อ๋อมันตึงใช่ไหมครับมันตึงส่วนนี้
ครับมันตึงมันตึงไปหมดเลยครับ
อ๋อมันตึงไปหมดตึงกล้ามเนื้อส่วนหลังด้วยอ๋อ
ตึงลงมาทางนี้
ครับทีนี้ส่วนขาของคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับขา
แต่ว่าก็ยังตึงอยู่ครับ
ขาตึงนะครับขาตึง
แต่เหยียดได้อยู่เนี่ย
อ๋อเหยียดได้นะครับอ๋อ งอพับได้นะท่านผู้ชมแต่ทีนี้คุณพ่อเขามีปัญหาเรื่องของอ่ากล้ามเนื้อส่วนอุ้งเชิงกรานตรงเอวเรานี่แหละว่า เขาจะมีปัญหาเรื่องการเดินนะครับ คุณพ่อลองกระดิกนิ้วเนี่ยสักนิดหนึ่งดิ ได้หมดเลยท่านผู้ชม แล้วพูดนี่ก็ชัดเจน คุณพ่อบอกชื่อใหม่ดิ
อ่าคุณพ่ออรัญสารวิทย์ครับ
คุณพ่ออรัญสารวิทย์นะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบล
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนั่นแหละครับ
นะครับ โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะให้คุณพ่อเนี่ย เดินให้ดูนะครับว่า ทีนี้เราจะมีตัวช่วยนะครับก็คืออ่าลูกๆนะครับผมลูกๆลูกสาวลูกชายนะครับว่าอ่าการเดินของคุณพ่อเป็นยังไงนะครับเราก็จะได้ถ่ายกันจะๆเลยว่าก่อนกินชาสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยเป็นอย่างไรเราก็จะ
โอ้
ถ่ายไว้เป็นประวัตินะท่านผู้ชมเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราไปเจอกันนะคุณพ่อเนาะเราจะไปดูการเดินกันนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมเราก็จะเห็นการเดินของคุณพ่อนะครับในการก้าวขาแต่ละก้าวนะครับว่าเป็นยังไงเราก็จะมีผู้ช่วยลักษณะอย่างนี้นะครับแต่โจว่าไม่นานนะครับคุณพ่อจะเดินได้แบบปกตินะครับผมดูแล้ว ไม่น่ามีปัญหานะครับ ไม่น่ามีปัญหา ผมจะถ่ายทางด้านหลังด้านข้างคุณพ่อลองเดินมาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงคุณพ่อเดินมาอีกนิดนึง นะครับ อ๋อตอนตอนช่วงขณะขาขามันตึงอ่ะท่านผู้ชมขาตึงขาส่วนนี้นะ ตึงตึงมากๆเลยนะครับผม เอาละนะครับคุณพ่อนั่งได้แล้วครับ
อีไม่พอนั่งเนี่ยเอาตัวนี้ก็ได้เจ้าเจ้านี่
โอเค นะครับผม
นั่งในห้องนี่ละเอามา
นั่งตัวเก้าหน่อย
อ่าอ่าโอเคคุณพ่อนั่งตัวเดิมก็ได้เออนั่งนั่งตัวเดิมก็ได้แล้วแต่นะครับ
เดี๋ยวใส่
นี่นั่งเองมานั่งนี่
อะไรนี่นั่งไงมีของจับ
นี่เอา
อ่า
นี่นี่
แล้วสิจับใส่โอ้ยนั่ง
เออ
อ๋อเขาจะนั่งที่เดิมเขาจะนั่งที่เดิม
โอ้แล้วสินั่งเอาเอา
หมองเก่าแล้วโอ้
มีของพิงของจับ
มันจะมีดีอยู่หน่อย โอ้คนมาส่งมา
ใครมา
โอเคนะครับ อันนี้ก็คือการเดินของคุณพ่อและในการสัมภาษณ์นะครับนิดๆหน่อยๆท่านผู้ชม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคลิปครับผม
อืม
นั่งตั้งเอาวีมาหลายวีก็ได้ลูก
โอ้บ่เอารถเข็นเว้ย
อืมบ้าเลย
เห็นรถเข็นเว้ย ตก ตก
ลบได้
เออ
นะได้
อ่า
อืม
บัดนี้มาเยี่ยมโจเด้อบัดเนี่ยเด้อ
ครับ
เออ
เอาเก้าอี้ไม่พอนั่งหน่อย
เอาเก็อีมา
เอาไปจับลูก
เพื่อนเพื่อนมันก็ยี่จะยี่ไปไป
เอาละท่านผู้ชมก็ได้เห็นคลิปช่วงสั้นๆนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับของอ่าคุณพ่อลันนะครับ ที่มาจากอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาหาโจถึงไร่เลยนะครับ ที่มหาสารคามมีความบุกบั่นมีความมั่นใจนะครับ มีความตั้งใจมากที่จะมาบำบัดตัวเองนะครับ แล้วก็ได้ชาสมุนไพรหินฟ้าแลบไปนะครับ โจก็ได้ทำบุญกับเขาไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็มาพูดคุยกันนะครับ ว่าได้สอบถามนะครับว่าอาการของคุณพ่อตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยเป็นยังไงมานะครับ คือสรุปแล้วรวมแล้วจริงๆก็คือมาจากพฤติกรรมการกิน ซึ่งไขมันอุดตันและก็ทำให้เป็นเส้นเลือดตีบท่านผู้ชม และคุณพ่อก็มีอาการของโรคเบาหวานอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วมันมาเป็นชุดเซตเลยนะครับ คือถ้าใครใดถ้าท่านใดมีไขมันมีน้ำตาลอยู่ในเลือดนะครับ ก็จะเป็นเบาหวาน และท้ายสุดนี่ก็คือนะครับ คือเป็นโรคไตอยู่ด้วยท่านผู้ชม เอาละนะครับ เกี่ยวกับโรคไตเนี่ยไตก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็น โรคไตอยู่ด้วย มาจากพฤติกรรมการกินทางนั้นนะครับ ทีนี้สาเหตุการเป็น เส้นเลือดตีบ สมองแตกนะครับ สมองตีบตันแตกเนี่ยนะครับ มันมาจากพฤติกรรมการกินอย่างที่โจเล่าไปเมื่อกี้นะครับ เอาแล้วทีนี้ท่านผู้ชม คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะครับ ค่าปกติ ถ้าเราไปตรวจโรงพยาบาลเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวนะเจ็ดสิบถึงเก้าสิบเก้าเขาเรียกว่าค่าปกติ แต่ถ้าร้อยนะครับ ถึงร้อยยี่สิบห้าเขาเรียกว่าความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวาน เพราะฉะนั้น ยังไม่ได้เป็นโรคเบาหวานนะท่านผู้ชม แต่ช่วยลดอาหารหวานๆหน่อยนะครับ ถ้าร้อยยี่สิบหกขึ้นไปท่านผู้ชมก็คือว่าสวัสดีครับ เป็นโรคเบาหวานเลยนะครับ ทีนี้ถ้าหลังอาหาร ถ้าสมมติว่าเรากินข้าวไปแล้วเราไปโรงพยาบาลเนี่ย ก็ให้ห่างกันประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง เราไปตรวจค่าน้ำตาลจะอยู่ที่ปกติร้อยสี่สิบ ถ้าร้อยสี่ เอ่อร้อยสี่สิบขึ้นไปนะครับ ถึงร้อยเก้าสิบเก้าเขาเรียกว่าความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวาน อันนี้หมายถึงหลังอาหารที่เราไปตรวจนะนะครับ และถ้า สองร้อย ขึ้นไปท่านผู้ชมก็คือเป็นโรคเบาหวานดีๆนี่เองนะครับคือเป็นหวานอ่าเป็นเบาหวานมืออาชีพเลยนะครับคุณพ่อรันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่คุณพ่อรันมีแทรกซ้อนก็คือว่าไขมันอุดตันในในหลอดเลือดของเราก็ทำให้เป็นเส้นเลือดสมองตีบนะครับและก็มีปัญหาเรื่องหลายๆอย่างด้วยอย่าลืมนะว่าโรคพวกนี้มันจะมาแทรกแซงอย่างโรคเบาหวานโรคไทรอยด์นะครับโรคอ้วนเพราะคุณพ่อจะรู้สึกว่าท้วมๆนะครับอ้วนด้วยแต่ไม่เป็นไรนะครับกินชาหินฟ้าแลบก็ดีนะครับทีนี้เรื่องของไขมันท่านผู้ชมคอเลสเตอรอลเนี่ยอย่าให้เกินสองร้อยนะครับถ้าเกินสองร้อยไปแล้วเขาเรียกว่าเกินติดเพดานไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้เป็นเส้นเลือดในสมองตีบได้ง่ายเส้นเลือดในหัวใจตีบได้ง่ายเหมือนกันหลอดเลือดอ่าหัวใจตีบอ่าเป็นด้วยกันนะครับ และนะครับ แอล ดี แอล ไขมันไม่ดีท่านผู้ชมไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกายเนี่ยอย่าให้เกินหนึ่งร้อยสามสิบถ้าเกินแล้วก็อย่างว่านะครับก็จะมีไอ้มากมายโรคแทรกซ้อนแยกแยกมากมายนะครับไขมันดีต้องให้เท่ากับ สี่สิบขึ้นไปนะท่านผู้ชมถึงหกสิบนะครับแต่ถ้าต่ำกว่าสี่สิบท่านผู้ชมก็คือว่าเป็นไขมันดีที่ที่ที่ไม่ได้ผลแล้วนะครับจะทำให้ส่งผลที่เลวนะครับกับร่างกายตนเอง คือไขมันดีเนี่ยต้องให้เท่ากับสี่สิบขึ้นไปนะครับจะดีมากๆเอาละท่านผู้ชม ไขมันไตรกลีเซอไรด์มาจากอาหารที่พวกเป็นแป้งนะครับคาร์โบไฮเดรตนะครับ ก็คืออย่าให้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชมถ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเราก็จะมีปัญหาบางคนก็กินขนมปังกาแฟบ่อยๆนะครับพวกนี้ก็ส่งผลเพราะมันมีแป้งเยอะนะครับแล้วมีพวกครีมเทียมเนยเทียมอะไรเข้ามาท่านผู้ชมก็เป็นไขมันเส้นเลือดในสมองตีบอย่างคุณพ่อคุณพ่อรันนะครับคือเขามาจากพฤติกรรมการกินเนื้อสัตว์ที่มากมายและก็เนิ่นนาน มันก็เหมือนมันก็เหมือนว่ามันไปฝังไว้อยู่ในเอเอเนี่ย ในหลอดเลือดของเรานะครับมันก็ทั้งไขมันทั้งน้ำตาลก็เลยทำให้เป็นเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดตีบนะครับแล้วก็ส่งผลไปถึงไตเพราะไตมีหน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกายและคุณพ่อลัน ที่อยู่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดบรจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยก็ได้เป็นศูนย์รวมโลก คุณพ่อลันครับขอบคุณครับผม จากสมุนไพรชาหินฟ้าแลบเดี๋ยวหนึ่งเดือนเรามาเช็คกันสวัสดีครับชะงัดดักแหล่เลยครับ